พี่เวลาปลาพี่อย่าไปโยนอย่างนี้นี่ถ้าพี่โยนอย่างเงี้ยปักหมดพี่ถือดิพี่งอข้อมือหน่อย เออแล้วพี่โยนให้หางไม่ชนโฟมอ่ะ เออมันต้องแบบนี้ โอ้โห เอาใหม่เอา
เอาลองเล่นได้ครับทางนี้ก็ว่างนะจ๊ะว่าไงพี่สาวลองดูก่อนได้
ปลาไม่ให้มันปัก โอ้โหยังเบาพี่มันต้องแรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองฟรีพี่ไม่เสียเงินนะครับแจกตัวใหญ่เลย
อย่าไปโยนเบาดิถ้าโยนเบายังไงก็ปัก
ท้ายของงานแล้วจ้า
ลองเพิ่มแรงกว่านี้ดิแรงแรง
เชิญเลยครับผมเชิญครับผม
แรงแรง
แวะเล่นแวะลองก่อนได้ครับลองฟรีเล่นฟรีจ้า
สามดอกห้าสิบ แรงแรงเอาให้โดนโฟมเดี๋ยวทอนให้
ด้านนี้เลยครับ
โยนเออมันต้องแบบนี้
เออด้านนี้เลยครับคนสวยมาให้ลองก่อนได้ครับผมไม่ต้องเสียเงินมาแล้ว
ปลาให้มันไม่ปัก
ลองเฉยลองเฉยไม่เสียเงินครับลองดูก่อนได้ครับพี่สาวพี่ชาย
เออดอกเดียวได้ตัวใหญ่เลยลูกกระตัว
มาเลยไม่เป็นไรพี่ให้ลองฟรีครับ
ดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบครับตุ๊กตาตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านเลยครับปลาไม่ปักโฟม
ลองก่อนได้นะ ก่อนจะไปพี่มาแล้ว ลองดูก่อนลองดูก่อนได้นะครับแจกตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
ไม่ปักไม่ปักไม่ปัก ปลาไม่ให้มันเสียบ
มาแล้วพี่ลอง
ปลาไม่ให้มันปักวันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ เออวันสุดท้ายวันสุดท้าย โอ้โหเดี๋ยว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 เมื่อกี้ปลาไงไหนลองปลาให้ดูหน่อยดิ เมื่อกี้โยนยังไง โอ้โหโอ้ยนู่นไปปักนู่นเดี๋ยวอย่าไปจับอย่างนั้นนี่เวลาปลาจับอย่างนี้เออลองนี่ นี่จับจับสองนิ้วนี่จับหัวลูกดอกไว้นี่จับเออมันต้องแบบนี้โยนนี่เออ
ลองได้มาพี่มาแล้ววันท้ายแล้วเร็ว
เอาใหม่มาห้าสิบเออ
ลองฟรีนะครับ แจกตัวใหญ่เลยนะ
เมื่อกี้เราไปจับอย่างนี้มันก็ปักกันดิเอาใหม่เพราะปลาไม่ให้ปัก
ลองดูก่อนได้นะครับว่าไงคนสวย มาให้ลองฟรี
เอาห้าสิบมา
ลองไหม
เออมันดอกก็โตอยู่แล้ว
ลองได้ได้ครับผมแจกตัวใหญ่เลยวันท้ายแล้วพี่มาแล้ว
พี่ทำไมพี่ไม่เอาตูดปลา ถือดิ เอาตูดปลาก็ได้เกมนี้ลองดิเอาลองเอาตูดปลาดิ เออโอ้โหเมื่อกี้ถ้าเอาตูดปลาก็ได้แต่ไปเอาหัวปลามันก็ปักกันเลยเอาไหมดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบครับตุ๊กตาตัวใหญ่เลือกได้ทั้งร้านเลยครับ
มามามาลองได้มามาพี่เร็ว
เออลูกกระตัวลูกกระตัวปลาไม่ปักโฟมปลาไม่ปักโฟม
ให้ลองฟรีมา ไม่เสียตังค์นะพี่
โอ้
วันท้ายแล้วเร็ว
ยไปปลาอะไรแต่ร้านนู้นเดี๋ยว เออ ให้มันโดนโฟม จับ จับสองนิ้วนี่เวลาปลาเนี่ยจับสองนิ้วนี่เออ นี่แล้วงอข้อมือแล้วเราก็โยนปักเคนี้ก็ได้แล้ว โอ้โหเอาตูดปลาก็ได้เอาตูดปลา เอาตูดปลา เอาตูด นี่ลองเอาตูดปลานี่เอาตูดปลาเนี่ยลองดิ
ลองดูก่อนได้ครับผมแจกให้ตัวใหญ่นะ ไม่ถามว่าเล่นก่อนได้ครับมาแล้ว
เอาตูดปลานี่จับอย่างนี้นี่อย่างนี้นี่แล้วปลาอย่างเงี้ย
เรียนเชิญเลยจ้า แจกให้ตัวใหญ่นะครับ
ลองดิ เออ
เล่นสนุกก่อนได้นะ
แรงๆดิอย่าเบาเอาใหม่
ก่อนจะไปครับพี่มาแล้วช่วงหัวค่ำ
ปลาแรงๆเอา
ให้ลองก่อนได้ครับพี่วันท้ายแล้วเลย
เอาให้โดนโฟมกันเอาใหม่ปลาลูกดอกไม่ให้มันปัก
ว่าไงครับว่าไงครับ เอามารูปหล่อมาแล้วมาลองได้แล้ว
เออปลายังไงก็ได้ครับไม่ให้ลูกดอกปักโฟมพี่ยกกระตัว
อ่ะพี่ลองอันนี้บ้างไหมลองดูก่อนให้ลองฟรีไม่ต้องเสียเงิน ลองแล้วไม่เล่นก็ไม่เป็นไร
ปลาให้มันไม่ปัก
เอออ่ะให้ลองก่อนมา
ปลาไม่ปักเลือกได้ทั้งร้านครับลูกกระตัว
อ่ะเดี๋ยวให้น้องก่อนให้ไป เออ ใกล้ๆเลยพี่
โอ้โหพี่พี่ถือดิพี่ลองเอาตูดปลาดิ
ลองได้ครับว่าไงครับพี่สาวลองดูก่อนได้ ไม่เสียเงินนะครับให้ลองฟรีนะ
เอาลองไหนลองปลาให้ดูดิ
ไม่ต้องสะสมพี่ลูกก็ตัวอยู่แล้วพี่
เอาลอง
ลูกเดียวเราได้เลยอันนี้เกมนี้มันใกล้มากเลยนะพี่
เออว่ะ เฮ้ย เอาแถมไปเลยแถมไปเลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วห้าสิบเอาไปสี่ไป
อ่ะลองก่อนได้ครับ วันท้ายฮะ
เอออ่ะอ่ะ
เออ
เออห้าสิบบาทพอเอาไปสี่ดอก
ลองดูก่อนได้ครับ มันได้อยู่แล้วมันใกล้ๆเลย
ตัวไหนก็ได้พี่ เออตัวไหนก็ได้ห้าสิบบาทเอาไปสี่ดอก โปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายแล้ว พอเลย พี่ต้องทำเรียบร้อย